โอเคครับก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิว ค่าสถานะสถานะหนึ่งนะครับ ก็เนื่องด้วย มีโอกาสได้อัพพอดีนะครับ จะเป็นธาตุแข็งนะครับนี่ครับ เพิ่มความเสียหายธาตุเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ตอนนี้ผมใช้ธาตุดินอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาอัพ ธาตุแข็งดูนะครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้ ธาตุแข็งผมมีอยู่556 นะครับ ก็มีเงินอยู่120,000ไม่รู้จะอัพได้ถึงกี่ขั้นนะครับ ก็ให้ดูกันเลยนะครับว่าธาตุแข็ง อัพ190ขึ้น200นี่ใช้ทอง 80,000นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเลือดใช้100,000นะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นธาตุแข็งเนี่ยนะครับ เพิ่มทีละ2นะครับ มีอยู่500กว่านิดๆนะครับ เมื่อกี้559นะครับ เดี๋ยวผมอัพไปก่อนเลยนะครับ 2 4 6 8 10 12 อุ้ย 20,000 ก็เพิ่มขึ้นมา14หน่วยนะครับ ดูว่าจะเพิ่มขึ้นเยอะไหมนะครับ ก็อัพได้7ขั้นเลยนะครับ อีก3ขั้นมันก็จะเต็มแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมไปลองใน dungeon ให้ดูแล้วกันนะครับ damage จะได้ไม่แกว่งมากนะครับ ถ้ายิงคน damage มันจะแกว่งนะครับ ก็เอาเป็นนักล่าจากคนนี่เลยแล้วกันนะครับ ความเสียหายถ้าได้อัพแล้วมันจะตีแรงขึ้นนะครับ ลืมดู damage ก่อนอัพนะครับ ก็ยิงตามปกติไปเลยนะครับ 7,400นะครับ อ๋อ เพิ่มขึ้นมาตั้ง 2,000 เลยเหรอ อ๋อ เพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่นะครับทุกคน เพราะปกติผมยิงได้แค่ 7,200 7,100 7,200 เนี่ยครับ อันนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น 7,400 เลยนะครับ โอ้ ถือว่ามีผลมากเลยนะครับ 7,400 เดี๋ยวก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวน่าตอนเย็นก็น่าจะเต็มแล้วนะครับ 7,400 เดี๋ยวผมซื้อ10ก็เราควรดอง พวกหินพวกแร่อะไรพวกนี้ไว้เยอะๆนะครับ เดี๋ยวถ้าอัปเดตใหญ่เข้ามานี่เราจะไม่มีทรัพยากรเอานะครับ อย่ามัวแต่งกนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปดู ดันที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟเรานะครับ แล้วก็ เล่นคร่าวๆให้ดูด้วยนะครับ เมื่อกี้ 7,400 เท่าไหร่ไม่รู้ อู้ 7,700 อู้ damage แกว่งมาก พลาดอยู่อย่างหนึ่ง <laughs> ไม่ได้ลอง damage ก่อนแล้วค่อยไปยิงเนาะ ก็ได้หินแร่100นะครับ ตามสไตล์เลยนะครับ เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับว่าเราจะลดธาตุแข็งได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมหาวิธีแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ผมเจอแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเอาอาวุธพวกนี้ออกแล้วกันนะครับ เป็นธาตุแข็ง 37 นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาเป็นธาตุอ่อนใส่แทนนะครับ เพราะว่าธาตุอ่อนมีหน้าที่ป้องกันนะครับ ไม่เกี่ยวกับอันนี้นะครับ อันนี้เป็นเจาะเกราะ เจาะเกราะไม่มีผลกับบอสนะครับ เพราะงั้นตัดไปได้เลยนะครับ แล้วก็เลือดกับ damage เท่ากันนะครับ ต่างกันแค่ธาตุแข็งกับธาตุอ่อนนะครับ ก็เรามาดูกันว่า 37 ธาตุแข็งเพิ่มขึ้นมา 37 มันจะแรงขึ้นไหมนะครับ ก็ตอนนี้ผมเอาธาตุแข็ง ออกไป37นะครับ ก็ตอนมีธาตุแข็ง37เหลือ 7,200 ครับ โอเคเหลือ 7,200 นะครับ โอเคเดี๋ยวอีกตาหนึ่งครับก็ ตอนเราอัพก็ test ไป2ตานะครับ damage ค่อนข้างเก่งนะครับ ก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็เรามาดูรอบที่2กันเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมน่าจะทำเป็นอาวุธที่ใช้กันนะครับเพราะว่าผู้เล่นใหม่เซิร์ฟใหม่ๆเขาไม่ค่อยมีอาวุธ ใหม่ๆเล่นกันนะครับเป็นอาวุธพวก ประทัดพวกแมวอะไรพวกนี้นะครับจะได้รู้ด้วย 7,600 นะครับเห็นไหมครับ สรุปนะครับธาตุแข็งเพิ่มเข้ามาเยอะอยู่นะครับ ก็ตาแรกยิงได้ 7,400 นะครับ แล้วก็ถ้าไม่มีธาตุแข็งนะครับลดลงแค่30 อัพแค่15ขั้นเองนะครับ เพราะอัพขั้นละ2หน่วยนะครับแล้วก็เราไปหาจากที่อื่นอีกนะครับ เป็นพวกรูนพวกอันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ส่วนตัวผมเดี๋ยวผมก็กลับไปใส่ธาตุแข็งเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับใครอยากถึกก็ใส่เป็นธาตุอ่อนแทนนะครับ นี่นะครับธาตุแข็ง ธาตุอ่อนนะครับอันนี้ธาตุแข็งนะครับ ก็มีอาวุธความเร็วด้วยนะครับก็สำหรับใคร สายลงดันแบบตึงๆเลยก็ อัดธาตุแข็งให้หมดเลยนะครับธาตุแข็งก็จะมีปืนยางยืด ขี่เป็นอาวุธไม่มีปืนยางยืดกับปืน ซองระเบิดแรงสูงนะครับจะมีธาตุแข็งนะครับ แล้วก็อาวุธสีม่วง จะเป็นธาตุแข็ง2อันนะครับเป็นปืนฉลามกับปืนที่เข้ามาใหม่นะครับ ตอนนี้ยังไม่อัพแล้วกันนะครับ อู้เลเวล40เราไปอัพตอนไหนเนี่ย โอเคไม่เป็นไรนะครับผมมีอยู่ 6,000 นะครับไว้ค่อยอัพนะครับตอนนี้ ทุ่มเงินไปกับการอันนี้ก่อนนะครับเพื่อตีหลอมอาวุธนี้ก่อนนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากเลือดเยอะๆนะครับ ก็ผมแนะนำเลยนี่ครับ ฝึกสัตว์ขี่นะนักขับขี่นะครับ อัพไปเลยนะครับนี่ครับ ไอ HP ยานพาหนะปกติมีอยู่ 4,000 นะครับ พลังป้องกันยานพาหนะรู้สึกจะเป็น 12-13% มั้งครับ ผมอัพเป็น 18 แล้วครับ ก็ได้เลือดบวกมา 1,395 นะครับ ก็ระดับต่อไปน่าจะได้ต้านทานธาตุนะครับ จะถึกขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ ก็ตรงนี้ได้เลือดเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ค่าสถานะเราแบบ โอ้โห ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมว ก็คือ ตรงนี้เลยครับ ก็ผมยังอัพไม่เต็มนะครับ ก็จะมาให้ดูค่าสถานะคร่าวๆนะครับ ตรงหลอมนะครับ เห็นไหมครับเวล7ได้อัตราคีบวกอีก 4% นะครับ เวล8บวก พลังโจมตีเพียวๆเลย 22 นะครับ ก็เวล9ใกล้จะถึงแล้วนะครับ เพิ่มอัตราบล็อกอีก 6% นะครับ ก็เลเวลสุดท้ายเป็นอันนี้นะครับ อัปเกรด skill นะครับ เมื่อเริ่ม turn เราก็ โอกาส ตามอาวุธเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่ครับ skill ระดับ S นะครับ อัปเกรดนะครับ เมื่อหลอมถึงระดับ 6 เลเวลเต็มนะครับ เมื่อเริ่ม turn มีโอกาส 10% ที่จะได้รับพลังโจมตี บวก 60% 1 turn นะครับ ก็โอกาสมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ เห็นเพื่อนบอกว่าเพิ่มจาก 10% เป็น 50% อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไม่แน่ใจครับ เพราะผมยังไม่ถึงนะครับ ถ้าถึงแล้วเดี๋ยวจะมาให้ดูอีกทีนะครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ